สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องกะมื้อนี้สาวเข่งก็สิลงไปถวายเงินให้ FC เนาะพี่น้องเพราะว่าสาวเข่งกะหาก็ขึ้นมาจากจังหันเนาะพี่น้องก็สิลงไปกับสาวกุ้งเนาะแต่ว่าสาวกุ้งเพิ่นก็ลงไปลัดอยู่วัดเนาะพี่น้อง ก็เฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อที่จริงเพิ่นก็ส่งมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วเนาะพี่น้องสาวเข่งไปเอาแล้วก็ว่าสิถวายในมื้อนั้นแต่ว่ายาคูเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเมื่อวานนี้สาวเข่งก็บ่ได้ลงเนาะเพราะว่ายากเวียกไปขอเมียบ่าวเสียงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนมื้อนี้ก็ สาวเข่งก็เลยสิลงไปเนาะพี่น้องตอนเช้าเนาะ หาก็ขึ้นมาแต่วัดเนาะพี่น้องมื้อเช้านี่ก็บ่ได้ถวายตอนลงวัดเนาะเพราะว่าคนก็หลายเติบพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้สิบสี่ค่ำเป็นวันศีลเนาะวันศีลน้อย เฮาก็ลงไป บ่ฮู้ว่าสิถวายกันหยังเนาะก็ลงไปเบิ่งไปชมนำกันแหละเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ลงไปพบพ้อกันอยู่วัดเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดวัดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ เสาเข่งก็ลงจังหันฮะก็ขึ้นมื้อเช้านี่เพราะว่าถึกคุ้มเสาเข่งเนาะพี่น้อง ผู้แหละวันพฤหัสผู้แหละสิได้วิทย์คุ้มเสาเข่งเนาะ เนี่ยครูเพิ่นก็อยู่อยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวกุ้งเพิ่นก็มาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวกุ้งมาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮาก็ขึ้นไป อยู่วัดกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ยาคูเพิ่นก็ยังอยู่เนาะ
เอาบ่ ไอ้สาวว่ามันเตยเอา
มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นที่เพิ่นอันวาดพระเวสสันดรหั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาถวายเงิน
เอาบ่ได้เหรอ
มาถวายเงิน
อันนั้นจักกันหยังเนาะพี่น้องกำลังอันได้ครึ่งหนึ่งเนาะ
ดูกันหนึ่งสองสามสี่ห้ากันที่หกแล้ว
กันที่หกแล้วนะ
ไอ้นั่นเก่งบ่ ครับนั่นเนาะ
วิทยาวงศาคร
ประเทศไทยบ่ เท่าไหร่ฮะ
สองพันบาท มีใครดูเอา
แล้วก็เอาคันไป จะเอาคันไป
นี่แล้ว พวกเจ้าก็ลงไปถ่ายมา ถ่ายสติมันขาดมันนั่นก็ก็ได้
อันบ่อันอันนี้หาเบิดแล้วบ่นะกัน
ยัง เบิดแล้วกันเหตุแต่ยังกันนะจะถ่าย ถ่ายยังก็จะเบิ่งก็ได้
กันนะกันพระพุทธเจ้า
เออกันมีพระเจ้า
เอาไป เด้อ เอาไปใช้
ก็แล้วบอก แล้วรอดออกมาเป็น เป็นลูกชาย
ผู้ชาย
เด้อทั้งไม่ออกคนใดมา ทั้งยูทูบเป็นสะพานบุญใน
เอาไปเลย
นางแข่งล่าเนาะสาวลาวคนใดมา เป็นสะพานบุญให้ทางเบา นาวิทยา วิทยาวงศาครทางประเทศไทยเนาะ สองพัน บาท เป็นสะพานบุญให้ สาธุเด้อ นะขอเอ้ยขอให้บุญนำโยมสมภารสุขราชเด้ออานิสงส์สวยสารที่อ้วนดังเดิมเด้อบารมีช่วยเพิ่ม อายุต่อยาวไกลเด้อให้กุศลนำสู้สวยตนตัวเจ้าเด้อให้ลืมความเฒ่า ถอยลงมาเป็นนมให้หูตากระชองแจ้งเสมอน้อยนมขนองเด้อแม่ได้ยังขอให้พรช่วยป้อง สุขภาพสมบูรณ์เด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้เข้มแข็งขึ้นยังน้อย ท่านได้ฟังความคอยแถมไปเจ้าซื้อเด้อให้เจ้ายืนอยู่มันพันเท่าประวัติศาสตร์ให้ได้เพิ่มลูกหลานลาลอดเห็นลานเด้ออายุยืนยาวนานชั่วดินหาฟ้าขอให้มีแสงกล้ากาโชกาเก่งให้ลูกหลานได้เพิ่งผ้าคู่บาได้เพิ่งเจ้า โยมเจ้าได้เพิ่งบุญเด้ออันนี้ก็ทางไม่ออกสาวเพิ่นได้มาอันนะ นะก็สิได้ให้พรนำการเด้อเนาะ นางเอ้ยเจ้าผู้ เจ้าผู้ชี้ใช้เหลื่อมทำท่านเป็นกันใหญ่ ให้ได้บุญได้หลายค่ายที่กับนอกาหน้าเจ้าให้ออกผลเด้อย่ำไทยหุ่นไทยคนขาดบานลงดำให้เขียวงามคือเท่าดอกบัวว่องบัว ให้เป็นกอก็ได้ พ่อม้าชื่อว่าน้ำมักแห่งชื่อว่าน้ำสีแดง แห่งที่ท่วมหน้าเจ้ายาสุมีเด้อบุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นสะพานแก้วสะพานทองเที่ยวไตเด้อเป็นบันไดไต่ขึ้นเนื้อผ้าสู่สวรรค์เด้อที่ได้ยาน้ำนี่ ยะถาวาริวาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปายุตจันโทปลนโสยถามณิโสติระโสยถา
ถอน
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสันตุมาเตภวัตภวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโน จัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง วาโสโกวายาวัญญาปาริเทวานานาตังเปตานามัทายาเอวัง ติตันติญาตาโยอายัญจะโคตาคีนาทินาสังฆเมสุปฏิกิตา ติคาลตังวิตายาสทานาโสอุปกัมปติโสญาติธัมโม จะอายังนิทัสสิโตเปตานาปุชาจักตาอุลาลาปาลัญจะภิกขุนามาโนปาทินังตุเมหิปุญญังปาสุตังอานาปกันติ นะอันนี้สิได้ให้พร้อมทั้งนี้ออกทั้งเลยก็ พร้อมเด้อเอา อ่าล่ะเอ้ยจะเป็นชาวสามน้อยขาดครูว่าจะมีชาวท่าทานท่านวานบุญกุศลไว้ ขอให้สีเจ้าใสขอให้ใจเจ้าเกลี้ยงขอให้เสียงเจ้าม้วน ให้เจ้างามโลล่วงทางกายพร้อมและใจเด้อถ้าเจ้าคิดอยากได้ลาภยศสรรเสริญอันว่าเงินคำทองให้หลังน้องมาคือน้ำย่ำจะอยู่เฮือนยาวเป็นชาวขาดครูอันว่าแพ้และสู้ให้นางได้หนักว่าพันผู้ที่เป็นผัวนั้นให้ลูกรอมอตาเด้อ มีชีวาการงานสื่อเสียงดังก้อง ให้เงินทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าอย่าขาดเด้อเกิดทุกชาติเจ้าจะได้พบพ่อคำว่าโบดีเด้อทั้งพอวิทยา วิทยาวงศากรก็คือกันเด้ออาสาธุสาธุ นะไปเทศกัน
ตอนนี้เราก็ได้ถวายเงินแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันพระเวสสันดรเนาะพี่น้อง อยู่ทางนอกก็มีเนาะ เพิ่นก็วาดได้หลายกันแล้วเด้อพี่น้อง กันที่เท่าใดแล้วนี่ฮะ
อันที่หก
อืมกันที่หกเนาะพี่น้อง
ข้างนอกอันหนึ่ง ใช่ใช่ พอบอก
อยู่นอกก็มีกันหนึ่งเนาะเดี๋ยวสาวเข่งสิพาพ่อแม่พี่น้องออกไปเบิ่งเนาะ อันนี้สาวเข่งก็บ่ฮู้ว่ากันหยังเนาะพี่น้อง อยู่นอกมีกันเดียวเนาะพี่น้องอยู่ในก็มีหกกันเนาะ นี่แหละเนาะพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นผู้ที่มีใจศรัทธาเด้อพี่น้องให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง สุขกายสบายใจเนาะการงานการเงินเพิ่นก็ขอให้ รุ่งเรืองไปหน้าเด้อเนาะที่ได้เพิ่นได้ทำบุญ ให้กับวัดบ้านห้วยยางเมืองสะพอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิพาขึ้นมาเบิ่งผู้ที่เพิ่นใจบุญโมเนาะว่าเป็นกันใดเนาะพี่น้อง
เวสสันดรกันเวสสันดร เป็นการการเริ่มแรกการ
นี่
เพิ่นเทศ
เออถ่ายเอาใส่ใส่ อยู่ทางประตูนี่แหละ
เทศบารมีของเพิ่นอดีตเลยก่อนจะเป็นพระเวสก่อนจะมาเป็นพระพุทธเจ้า
อืม ก่อนสิเป็น ก่อนสิเป็นพระเวทนะนี่ฮะ
เออ ก่อนจะเป็นนั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นเทศให้เทวดาฟัง
อืม ก่อนสิเป็นพระพุทธเจ้านะพี่น้องกันนี่เนาะที่
นะ
เรือกันเดียวนี่บ่
เพิ่นใจบุญโมเลย
เออกัน กันเดียวกันแรกกันยังบ่ทันได้แต้มเลย
กันแรกแต่เป็นกันเรือกันเดียวนี่
ปกติมันสิ
ก็มีรายการแล้วนี่
ปกติมันสิกันตัวนี้ก่อนแล้วจึงเป็นการทมิตนะกำที่หนึ่ง
อ่า อันนี้
อันนี้คือกันที่หนึ่งแต่ว่าเพิ่น
ทีนี้ ตอนมามือทมิตแล้วเพิ่นว่า
กันแรกๆเลยนะ
เบิ่งสถานที่มันบริสิบสามก็เลยบ่ได้ใช้ตัวนี้
อ่า
ที่จริงต้องมีตัวนี้ก่อน
นี่แหละเนาะพี่น้อง
พอดีได้จังหวะก็เลยให้มีข้างนอกเสียนั่น
สาวเข่งกับสาวกุ้งก็สิไปหยาดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละเนาะพี่น้อง
ต้นน้ำก็เอาขึ้นไปนั่นเลย แบบนี้เนาะ
โดยหยาดหยาดน้ำกันนี่แหละ จับกันนี่แหละอธิเอาว่าวเอา ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งกับสาวกุ้งก็ได้ออกมาจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ถวายแล้วและสาวกุ้งเพิ่นก็ลงใต้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปในเด้อและที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวให้เนาะพ่อแม่พี่น้องสำบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ